อย่าหาว่านูสอนใช้ประกัน episode เจ็ด อะไรเอ่ย ซื้อวันนี้ใช้ได้อีกทีวันที่ สามสิบเอ็ด เฉลย ประกันสุขภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งนูได้อธิบายไปแล้วนะคะ จาก episode ห้า และ episode หก ระยะเวลารอคอย สามสิบ วันในกรณีเจ็บป่วยทั่วไป
เช่น
ไข้หวัดใหญ่ ไส้ติ่งแตกอาหารเป็นพิษท้องเสียรุนแรงไม่หยุดถ่ายไม่หยุด
อา อ้วก
ถ้าจะมีอาการเหล่านี้ วางแผนนิดนึงนะคะ จะใช้ admit เข้าโรงพยาบาลได้ต้องรอกรมธรรม์อนุมัติหลัง
ต้อง
สามสิบ วันขึ้นไปนะคะ แต่ถ้ากรณีอุบัติเหตุไม่ต้องมีระยะเวลารอคอยสามสิบ
เหตุ ส
วันสามารถใช้ได้เลยค่ะ
ส
ต่อไประยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตา คอ จู จิ๋ม จะได้จำกันง่ายๆค่ะ ตาหมายถึงต้อเนื้อหรือต้อกระจก คอหมายถึงการตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์ จูหมายถึงไส้เลื่อน จิ๋มหมายถึงเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ จะเป็นโรคตาคอจูจิ๋มต้องผ่านระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไปก่อนนะคะ ระยะเวลารอคอยสำคัญแค่ไหน พี่ชายแท้ๆนูเองประกันช้าไป
ทำ
เจ็ด วัน สามแสนเจ็ด แทนที่บริษัทประกันจะจ่ายให้ กลายเป็นภาระหนี้ที่บ้านนูต้องจ่ายกันเอง แต่ ยังมีระยะเวลารอคอย สอง ปีอีกนะคะ ใครอยากรู้ติดตาม episode ต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด love นูเอาชีวิตเป็นประกันนะคะ